สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You นะครับวันนี้มี1รอบรอบเดียวนะครับเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่ 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่เปิดหัวคู่ที่1ในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมหรือเจริญศักดิ์เล็กแดงพนมดงรักหรือสิทธิ์สารวัตรทรายนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย TKD มวยไทยยิมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยมีเสียโอ๊ต TKD มวยไทยยิมให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่พร้อมด้วยพี่อนันตศักดิ์เล็กลูกมินบุรีนะครับเป็นที่ปรึกษาและก็แนะนำเทคนิคต่างๆให้กับค่ายมวย TKD มวยไทยยิมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่50 กิโลกรัมส่วนสูง160 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน เพชรภูจองสวีรวรรณนะครับหรือสิทธิ์กำนันเกียงไกรหรือลูกคูเมืองนะครับเป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่กับเสียแชมป์สจารุวรรณนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่52 กิโลกรัมส่วนสูง165 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด104 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน วันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 104.6 ลดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับชั่งน้ำหนักได้ 107.5 ลดไป 3.5 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรภูจองนะครับก็ไปชนะน็อกวันชนะมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงในยกที่2นะครับเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแข้งซ้ายแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนเสือดำชออัจฉริยะเมื่อที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน มวยฝีมือดีครับวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรภูจองสวีรวันนะครับผมว่าแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายกว่าการผ่านมวยมาดีกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรภูจองสวีรวันนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน1อำนาจอึ่งอุบลหรือสิงห์นครแมสหรือเพชรอำนาจเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับนักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่58กิโลกรัมส่วนสูง174เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนหรือเพชรภูผาหรือมิกบอลภาคระนองหรือนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามแต่ทว่าไปซ้อมที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองนะครับแต่ทว่ามาเก็บตัวที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอยู่กับเสียเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหลังบิ๊กซีลาดบุรณะนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 118 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน1อำนาจอึ่งอุบลชั่งน้ำหนักได้ 118.8 ลดไป 0.8 นะครับส่วนทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนชั่งน้ำหนักได้ 118 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงและก็เป็นมวยที่ มีหมัดศอกอันตรายเป็นมวยที่ขยันแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชในยกที่ 3 นะครับเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้าน1อำนาจอึ่งอุบลกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้าน1อำนาจอึ่งอุบลนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็ขวางหน้าป้ายหน้าดี ขวางแทงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน1อำนาจอึ่งอุบลนะครับ ครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับไปแพ้คะแนนเพชรสองเลราวัยมวยไทยเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงและยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสน จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่หรือสิทธิ์เจพินหรือเพชรนพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับหรือสิทธิ์เสตูนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ประมาณ66กิโลกรัมส่วนสูง176เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรพิเชษหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิหรือลูกเจ้าแม่ไซทองหรือลีซอสิทธิ์เสียการหรือผ้าใบจตุรัสนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไซทองที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่กับซอจิ้วลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่66กิโลกรัมส่วนสูง175เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด137ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่ชั่งน้ำหนักได้ 136.9 ขาดไปจุด1นะครับส่วนทางด้านเพชรพิเชษหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธินะครับชั่งน้ำหนักได้ 138.1 ลดไป 1.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรพิเชษหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธินะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกหน้าดีศอกคมครับฟันได้ทุกท่วงท่าครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรพิเชษหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธินะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรพิเชษนะครับก็ไปชนะน็อกยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ในยกที่2นะครับเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรพิเชษหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธินะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านนพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงแล้วก็เหลี่ยมตัวดีหักเทดีมีลูกถีบหน้าดีครับอาวุธหลากหลายคล่องแคล่วว่องไวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านนพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเพชรมณีชูทางด่วนเมื่อที่ 1 กรกฎาคม 267 ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน นพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านนพเก้าเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญหรือปอปานีนะครับ ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าบังตอพอหลักบุญนะครับ นักชกจากเมืองดอกบัว อุบลราชธานีนะครับ แต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยมีเสียวุฒิพอหลักบุญนะครับ ให้การดูแลบำรุงดีบำรุงถึงนะครับ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 63 กิโลกรัม ส่วนสูง 175 เซนติเมตร วันนี้เจอกับทางด้านเพชรนิรันดร์หนุ่มบางกะดี หรือดาบรันสารคาม หรือเพชรมณีชอชานเดชนะครับ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามซ้อมในค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับ อยู่กับผู้กองนิรันดร์ยศพล แล้วก็เสี่ยโจดาบรันสารคามนะครับ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 64 กิโลกรัม ส่วนสูง 168 เซนติเมตร วันนี้ชกกันในพิกัด 131 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญชั่งน้ำหนักได้ 131.2 ลดไปจุด2นะครับ ส่วนทางด้านเพชรนิรันดร์หนุ่มบางกะดีชั่งน้ำหนักได้ 131.1 ลดไปจุด1นะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรนิรันดร์หนุ่มบางกะดีนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องสาดแข้งแรงเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเหลี่ยมจับในดีแข็งแกร่งแข็งแรง ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรชลธารกอดิศักดิ์เมื่อที่ 9 กรกฎาคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านเพชรนิรันดร์หนุ่มบางกะดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับ เป็นมวยขวานะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ แล้วก็เปิดเกม ขวาคอ ขวางหน้าดันแทง บุดุดัน สู้ดีไปปลายยืนระยะมั่นคง ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไปแพ้คะแนนไก่ป่าพอวิเศษยิม เมื่อที่ 25 กรกฎาคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมชอบความใหญ่ยาวของทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญ วันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับ ให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ